ครับพี่น้องตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ติดเรียบร้อยนะครับ <coughs> แมวก็ฮ้องก็ฮ้องอยู่นี่ <laughs> แมว นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิใส่เข้านะครับผมติดสนูนะครับผม แล้วไปทดสอบกันครับพี่น้องครับ รอสักครู่สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับพบกับบ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาทดสอบว่าวนกนะครับผมพี่น้องครับเพิ่งเฮ็ดแล้วไม่ไหมพี่น้องนะครับผม ร่มดีครับพี่น้อง ก็เลยติดนะครับแล้วก็มาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เฮ็ดไปโดนเติบแล้วพี่น้องนะครับบ่มีโอกาสได้ติดจักเทื่อนะครับผมมื้อนี้ร่มดีนะครับเลิกงาน5:30นะครับก็เลยติดฟ้าวติดพี่น้องนะครับ แล้วก็มาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม มาชมกันครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดนะครับผม บ่าวเดเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตครับ บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่พี่น้องครับมาชมกันเลยครับ ลมบ่ค่อยแฮงครับพี่น้อง ขึ้นดีนะครับผม ขึ้นดีขึ้นได้นะครับ ปล่อยมือนะครับผม ปล่อยจากมือได้นะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับพี่น้องขึ้นดีอยู่นะครับผม ขอบคุณนะครับผม ลมเบาพี่น้องครับ บางนึงคือแห้งอยู่ แต่ก็ขึ้นได้อยู่เบาดีพี่น้องครับเบาดีนะครับผม เทสเดียวผ่านเลยนะครับผม ไม่ต้องไปแก้อิหยัง พุ่นนะ แต่ว่าลมเบานะครับ มาแล้วครับลมล่างดีอยู่ โอ้ขึ้นดีนะครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องถือว่าขึ้นดีนะครับผม แต่ว่าลมบ่แห้งปานใดนะครับแต่ว่าขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวบ่าวเดย์สิลองย้อนออกไปอีกนะครับ ลมเบานะครับพี่น้อง แต่ว่าขึ้นดีอยู่ครับ ครั้งแรกนะครับขึ้นดีพี่น้องเยี่ยมเลยนะครับผม ลมบ่มีลมเมิดแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ ว่าวสีฟ้านะครับ อาจสิแนมบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม ลมบ่แฮงครับ ลมค่อย ลมเทิงบ่มีครับ โอ้ ขึ้นสั้นดี ลมเทิงบ่มีนะครับ ลงมาเอาลมข้างล่าง เทสเดียวผ่านครับพี่น้องครับนะครับ ถือว่าขึ้นดีนะครับผม ดึงฟังเสียง <laughs> ฟังเสียงสนูนะครับผม นี่นะครับเชือกพี่น้อง เทสเดียวผ่านเลยครับผม เฮ็ดง่ายแฮง เฮ็ดง่ายครับ ขึ้นง่ายพร้อมนะครับผม ปล่อยจากมือนะครับผม บ่าวเดบ่เคยปล่อยจักเทื่อนะครับ จากมือ ว่าวนกทำครั้งแรกนะครับผม ปล่อยง่ายกว่าว่าวจุฬาอีกพี่น้องนะครับผม ปล่อยง่ายกว่าว่าวจุฬาอีกนะครับผม เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ เชือกเฮา ขึ้นสั้นครับ ซื่อหัวเลย ว่าวนกนะครับ ในต่างแดนนะครับ ครั้งแรกพี่น้องครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เทสเดียวผ่าน โอ้ ซื่อหัวเลย <laughs> พี่น้องเบิ่งเชือก ซื่อหัวเลีย ลงแล้ว ลมบนบ่มีนะครับผม มีแต่ลมล่าง หมุน บ่มีลมนะครับ พุ่นนะ ขึ้นซื่อหัวเลย ขึ้นดีครับว่าวตัวนี้บ่ผิดหวังเลยเฮ็ดง่ายพร้อมนะครับผม ไม่มีสูตรนะครับผม ว่าวพวกนี้เฮ็ดง่ายอีหลีพี่น้องครับลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับ สนูบ่ปานใดลมคอย ลมคอยพี่น้องครับ โอ้เฮ็ดง่ายขึ้นง่ายพร้อม บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเดขออนุญาตผูกไว้ก่อนนะครับผม หาหม่องผูกก่อน หมุน แต่ว่าถือแล้วไม่แห้งสิมาสายนะครับผม <coughs> ลมแห้งสิมาสายนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่มีปัญหาดอก ลมบ่ค่อยมี เนี่ยครับหมอ ซูมไก่พด ลงแล้วพี่น้องเมาลมนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดชสิผูไปนี่นะ ลงก็ลงรถ <laughs> ลงอีหลี ลงเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปปล่อยไหม เดี๋ยวไปปล่อยไหมครับพี่น้อง พูดว้าว ไปครับ พี่น้องว้าวครับ หัวเสียบจึกเลย ล่มเหมือดนะครับผมเมื่อกี้ เดี๋ยวปล่อยไหมนะครับ ขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ ลมก็เริ่มแห้งแล้วครับผม ตอนนี้ก็6 โมงกว่าพี่น้องครับ นี่นะครับว่าวฮะ ลมลางแห้งครับเพิ่งบ่มี ไปเบิ่งข้างหน้าเลยครับลมบ่มีนะครับผม ลมเบิดแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว บ่าวเดไปแก้ใหม่นะครับ เพิ่นออกซ้ายนะครับ <laughs> แก้ใหม่ไปขวา เพิ่นออกซ้ายหน่อยนึงนะครับผม บ่าวเดเลยแก้ใหม่นะครับ เฮ็ดเป็น เข้าสามเหลี่ยมเนาะพี่น้อง ถืกลมแฮงๆก็มาขวามาซ้ายนะ แต่ว่าลมค่อยไปขวานะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งลมแฮงๆพี่น้องครับ บางนึงถืกลมแฮงๆเพิ่นสิไปซ้ายนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ขึ้นดีนะครับผม ตอนนี้ก็4 ทุ่มนึงแล้วพี่น้องแต่บ่เน็กมืดนะครับผมบรรยากาศภูเขานะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นถืกลมแห้งๆนะครับผม ดึงฟังเสียงพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวย้อนลงไปก่อน ดึงฟังเสียงนะครับผม ลมค่อยๆสิไปขวานะครับแต่ลมแห้งก็สิมาซ้ายขึ้นนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้นะครับบ่าวเดก็มาทดสอบว่าวนกนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ถือว่าขึ้นดีพี่น้องนะครับ ขึ้นดีมากๆนะครับผมเฮ็ดครั้งแรกนะครับ พี่น้องครับ ถือว่าผ่านนะครับพี่น้องครับ <coughs> ล่มกับบัวแห้งบันไดนะครับ ผมเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวคอยนะครับผม ก็ถือว่าขึ้นดีนะครับใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้บ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ